อ่ะค่ะตอนนี้นะคะเราจะมา พามาหูจักกับลักษณะทั่วไปของลำดวนนะคะนี่คือต้นลำดวนนะคะ ลำดวนจะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ประเภทพุ่ม ขนาด ย่อมนะคะพุ่มขนาดย่อมแล้วก็สูงได้ประมาณห้าถึงสิบห้าเมตรนะคะลำต้นของลำดวนนะคะ จะตรงนี่คือลำต้นของลำดวนค่ะลำต้นตรง แล้วก็ผิวเปลือกนะคะ เมื่อยังอ่อนผิวจะเรียบนี่นี่นะคะนี่นี่ผิวของลำดวนอันนี้ นี่ ผิวอ่อนมันจะเรียบพอโตขึ้นมาจักหน่อยนะคะ ผิวอ่อนจะเรียบแต่เมื่อต้นแก่จะมีผิวแตกขรุขระนะคะนี่อย่างเช่นต้นนี่ผิวเขานะคะ ผิวจะแตกขรุขระโตแล้วค่ะ นอกจากจะแตกขรุขระแล้วนะคะ ก็จะเป็นสะเก็ดสีสีน้ำตาลอมดำนะคะ หรือบางทีก็จะเป็นสีสีเขียวอ่อนนะคะ ที่สี ผิวเปลือกยังอ่อนนะคะ นะคะสะเก็ดน้ำตาลอมดำหรือว่าสีกิ่งอ่อนสีเขียวนะคะ เป็นรูปกล้วยค่อนข้างทึบนะคะ ใบนะคะนี่อันนี้คือใบเขาใบใบของลำดวนนะคะ ใบจะมีลักษณะเป็นยาวรีนะคะนี่มึงใบของลำดวนนะคะนี่ยาวรี ยาวรีค่ะนี่สีเขียว หรือว่ารูปของใบจะขนานนะคะ ใบอันนี้คือใบของลำดวนนะคะ กว้างประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ ความยาวก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ใบแก่นะคะ จะมีสีเขียวเข้มนี่นะคะ อันนี้จะคือใบแก่ของเขานะคะ จะมีสีเขียวเข้มใบแก่ของเขาค่ะ แล้วก็ ใบของมันนะคะ ท้องใบนะคะ จะเป็นสี เขียวอ่อนกว่านะคะ ส่วนใบอ่อนหรือว่าหยอดจะเป็นสีสีแดงอมม่วงนะคะในหยอดอันนี้มันมีหยอดเนาะมีแต่ใบแก่ค่ะ โอเคนะคะ โคนใบนะคะ แล้วก็ปลายใบจะเรียวแหลมนะคะนี่โคนใบกับไอ้นี่ จะเรียวแหลมค่ะ โคนใบของเขา เรียวแล้วก็แหลม ขอบใบนะคะ จะเรียบ ขอบใบจะเรียบ แล้วก็ดอกออกเป็นดอกเดียวนะคะ อันนี้คือดอกนะคะเขาจะออกเป็นดอกเดียวๆของเขาอยู่อย่างสีนะคะนี่นี่คือการออกดอกของเขานะคะ ดอกเดียวๆนะคะ เป็นดอกเดียว ออกเป็นดอกเดียว มีลักษณะขายนะคะ ดอกนมแมว ดอกจะเป็น ขายลักษณะนมแมวนะคะ โดยจะออกตามศอกใบนะคะเห็นไหมคะดอกดอกเขาจะออกตามศอกใบนะคะนี่ ออกตามศอกใบ แล้วก็บริเวณปลายกิ่งนะคะ นี่อุ้ยมึงแซมเนี่ยนะคะนี่ออกตามศอกใบ ปลายกิ่งนะคะ แล้วก็กลีบดอกนะคะ จะมีอยู่หกกลีบ อันนี้คือนี่นะคะกลีบดอกเขามีอยู่หกกลีบนะคะ มีสีเหลืองนวลเข้มนะคะสีเหลืองนวลแล้วก็มีลักษณะนะคะหนาแล้วก็เป็นรูป นี่หนามากเลยนะคะนี่ดูสังเกตดูนี่ลักษณะของเขาจะหนาแล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่นะคะเขาจะแบ่งออกเป็นสองชั้นนะคะ สองชั้น ชั้นชั้นล่างชั้นบนนะคะแบ่งออกเป็นสองชั้นชั้นละสามกลีบจ้ะ ชั้นละสามกลีบข้างล่างกับสามข้างบนกับสามนะคะ ชั้นนอกจะมีขนาดหนานะคะนอกมันจะหนาแล้วก็ใหญ่กว่าชั้นในแล้วก็ในดอกลำดวนนี่นะคะก็จะมีเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียนะคะอยู่กลางดอก อันนี้มันยังไม่บานนะคะถ้ามันบานมันจะเห็นชัด มีเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่กลางดอกนะคะมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความหอมนะคะจะมีมาตั้งแต่ช่วงค่ำจนไปถึงตอนเช้าเลยนะคะ อันนี้คือดอกลำดวนอ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเราก็ พบกันแค่นี้ก่อนนะคะในดูบรรยากาศต่อไปของลำดวนอีกรอบโอ้สะออนได้พี่น้องเอ้ยดกคักหอมหุยหุยเลยค่ะ หอมหุยหุยเลยค่ะแค่นี้ก่อนจ้ะ